ดีครับวันนี้จะมา สอนการเขียนโปรแกรมนะครับ ใน วิชา Programming Language นะครับ เขียนด้วย Python นะครับ Python สาม เวอร์ชันสาม นะครับ Python สาม นะครับเราจะเริ่มจากอันนี้ฮะ ในรูปแบบนี้เรามี grammar มาให้นะครับโดยกำหนดให้ S เนี่ย เป็น nonterminal symbol นะครับโดย ตัวอักษรตัวใหญ่จะเป็น nonterminal symbol ส่วนตัวอักษรตัวเล็กจะเป็น terminal symbol ทั้งหมดนะครับ โดย S เนี่ยมันจะมีการ นิยามว่าอะไรนะครับ A นิยามว่าอะไร B ใหญ่นิยามว่าอะไรนะครับโดยเราจะ gen นะครับเขียนโปรแกรม gen ให้เป็นประโยคนะครับ โดยสามารถ gen ยังไงได้บ้างเอาเรากลับมาดูนะครับวิธีการทำงานมันก่อนนะครับ เมื่อเรากด run นะครับคุณจะเห็นว่าตรงนี้มีการเปลี่ยนคือประโยคที่เราได้มาคือตรงนี้นะครับ ประโยคที่เราได้ คือ gen จากตัว S นะครับเริ่มจาก S มานะครับ เริ่มจาก S นะ คือ S เรากำหนดเป็นนี้ นะครับ และไปเรา gen ให้ได้ประโยคที่เป็น terminal ทั้งหมดนะครับ นิยามต่อไม่ได้แล้วเราก็จะได้อันนี้มานะครับได้รูปแบบ ประโยคนี้มาโอเคนะครับเรามาดูนะครับวิธีการเขียน คุณจะเห็นว่าตรงนี้เราตั้ง ตั้งให้มันเป็น list นะครับข้อมูลพวกนี้เป็น list เพื่อใช้ในการอ้างอิงง่ายๆนะครับ โดย S เนี่ย ก็คือ A A B C A นะครับ A เนี่ยเป็นไปได้ก็คือ A B A B C B Acd นะครับ B ก็คือ C D G นะครับ เพราะฉะนั้น เราเขียนมาในรูปแบบ list อย่างนี้นะครับ อันนี้ไม่มีอะไรนะครับแค่ทดลองเฉยๆแล้วเราก็ให้ x นะครับ x เท่ากับ เอส หนึ่ง คือ x เนี่ยที่จะเข้าไปนะครับคือเอาตัวนี้เข้ามา index อ้างอิงก็คือ ศูนย์ หนึ่ง คือจะเอาตัวหนึ่งเข้าไปนะครับ gen x pattern นะครับ รับเข้าไปสามส่วนนะครับ เพื่อเป็นการ recursive นะครับ recursive คุณจะเห็นว่า ตอนแรกเนี่ยเข้าไป ส่วนของทางซ้ายไม่มีนะครับส่วนทางข้างขวาก็ไม่มี เป็นช่องเป็นไม่มีข้อมูลนะครับ ดูตัว pattern ก่อนดูตัวฟังก์ชันที่เราใช้นะครับ ตัวเนี้ย มี px inx แล้วก็ postx นะครับ โดย full pattern นะครับก็คือ px บวก inx บวก postx นะครับ ไอลักษณะการทำงานเนี่ยเราจะทำจากซ้ายมือซ้ายสุดนะครับ ไล่ไปเรื่อยๆนะครับ จะ derive ด้านซ้ายไปให้เสร็จก่อนนะครับ แล้วค่อยไปทีละตัว เมื่อคุณได้นะครับ คุณก็จะเห็นว่าตรงนี้คือฟังก์ชันนะ เริ่มมา อันนี้คือรวม px in x post x เข้าด้วยกันเป็นประโยคก่อนปุ๊บนะครับ เสร็จแล้วก็มาหาความยาวของมันว่ามันยาวเท่าไหร่นะครับ เพื่อที่จะทำไปทีละตัวนะครับ ว่ามันไปได้เท่าไหร่อ่ะเราก็มาดูต่อ กำหนด A A A เป็นตัวอักษรปัจจุบันที่มีนะครับ ว่าเราดูตัวอักษรอะไรนะครับ สมมุติถ้าเป็น A นะครับ ถ้าเป็น A เราก็มาดูต่อนะครับ px ก็คือให้แบ่งจาก full pattern เนี่ย ไปที่ px เลยนะครับ แล้วก็พิมพ์แสดงออกมานะครับ เช่นอันแรกนะครับ มันเจอ A ก่อนนะครับ เจอ A ก่อนนะครับ มันก็บอกว่ามันก็เอาส่วน A เนี่ย ส่วนแรกก็คือ A ไปทางซ้ายนะครับ แล้วตัว A เนี่ย gen ได้อะไร gen ได้อะไรนะครับ แล้วก็ทางซ้ายเหลืออะไร ก็เหลือ B C A เนี่ยเหลือ B C A ตรง A เนี่ยก็อยู่เดิมตรงนี้นะครับ B C A ก็อยู่ตรงนี้นะครับ ส่วนตัว A เนี่ย มันไป gen เป็น cb โอเคนะครับทำอย่างนี้ โอเคนะ ในลักษณะเดียวกันนะครับ มันก็จะนับตัวไปเรื่อยๆนะครับ มันก็จะได้อันนี้เข้ามาใหม่ก็เป็น A C D A C B B C A เอาแล้วมาเช็คต่อนะครับ ตัดต่อไปก็คือเข้ามาลูปมาใหม่นะครับ A C B นะครับ เป็นทางซ้ายใช่ไหมนะครับ พอเราเจอตัว B นะครับ B ก็แยกออกมานะครับ B แยกออกมา gen ได้ C D G นะครับ C A อยู่ทางขวามาประกบกันเหมือนเดิมนะครับ เสร็จแล้วก็เรียกเข้าไปใหม่นะครับ โอเคนะครับทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆ ลักษณะการเรียกเนี่ยมันจะเรียกทางถ้าเจอตัวแรกทางซ้ายมันจะทำไปเรื่อยๆนะครับทำไปเรื่อยๆนะครับทำไปถึงสิ้นสุดตรงนี้โอเคนะครับอ่ะเรามาดูความสำคัญก็อยู่ในส่วนนี้แค่นั้นเอง ถ้าเป็น A ทำอะไรบ้างนะครับ ให้ random นะครับ random ใน list ของ A เนี่ยมันมีกี่ตัวนะครับ random ออกมา เสร็จแล้วนะครับ ก็ให้เนี่ย int x เท่ากับค่าที่มัน derive ไปนะครับ ส่วน post x เนี่ยก็คือค่าส่วนที่เหลือนี่ก็คือส่วนที่เหลือนะฮะแล้วก็มาเชื่อมกันใหม่นะครับ ส่งเข้าไปใน gen x pattern อีกนะครับเราจะทำไปเรื่อยๆทำไปเรื่อยๆ โอเค ดูโค้ดนะ มีแค่นี้แหละ สั้นๆนะครับ โอเคนะครับ